มาเตรียมเพาะกล้าผักใหม่ไว้ลงปลูกกันนะคะ พอฝนซาซาแล้วจะได้มีผักชนิดใหม่ๆไว้ทานกัน รอบนี้แม่หน่อยจะเพาะต้นกล้าผักสลัดกันอีกครั้ง เริ่มต้นจากการโรยเมล็ดผักลงไปบนพีทมอส เราจะโรยเขาให้ทั่วๆ อย่าให้เมล็ดผักซ้อนทับกันมากนะคะ เสร็จแล้วใช้พีทมอสโรยกลบลงไปบางๆ รดน้ำแล้วรอต่อไปอีก 5-7 วัน ก็จะได้ต้นกล้าผักสลัดที่แข็งแรง และเตรียมย้ายลงถาดเพาะ ช่วงนี้ต้นกล้าผักสลัดของเราค่อนข้างจะบอบบาง ต้องทำอย่างเบามือและระมัดระวังนะคะ การใช้วัสดุปลูกหรือพีทมอสในการเพาะ จะช่วยทำให้ต้นกล้าของเราเจริญเติบโตได้ดีและแข็งแรง เวลาลงปลูกในแปลงแล้ว ต้นกล้าของเราก็จะโตไวมากๆเลยค่ะ หรือหากเพื่อนๆท่านไหนไม่มีพีทมอส เราจะใช้เป็นดินใบก้ามปูผสมกับขุยมะพร้าว และเติมมูลไส้เดือนลงไป ก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ แต่ 3 อย่างที่ว่านั้น เราต้องเอาไปร่อนในตะแกรงก่อน ก็จะได้ดินที่ละเอียดและอ่อนนุ่ม พอนำมาเพาะต้นกล้าผักสลัดของเราแล้ว เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันค่ะ